การขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายทางการประมง ผู้ประสงค์จะผลิตหรือนำเข้าวัตถุอันตรายชนิดที่สองหรือชนิดที่สามที่กรมประมงรับผิดชอบให้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายที่กลุ่มควบคุมวัตถุอันตรายและการค้าปัจจัยการผลิต หรือผ่านช่องทางออนไลน์โดยการยื่นขอขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายจะต้องเตรียมเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนดังนี้ รายการข้อมูลเพื่อการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายหรือเอกสารข้อมูลความปลอดภัยสารเคมี รายงานผลการทดสอบประสิทธิภาพและพิษตกค้าง ตัวอย่างภาพถ่ายแสดงลักษณะหีบห่อภาชนะบรรจุ ตัวอย่างฉลากของผลิตภัณฑ์ที่จะจำหน่าย และรายงานผลการวิเคราะห์วัตถุอันตราย เมื่อได้รับการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตราย เจ้าหน้าที่จะออกใบสำคัญการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายให้กับผู้ยื่นขอขึ้นทะเบียน ซึ่งใบสำคัญการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายมีอายุ หก ปี มีค่าธรรมเนียมที่ต้องชำระจำนวน สองพัน บาท การต่ออายุใบสำคัญการขึ้นทะเบียนต้องยื่นคำขอต่ออายุภายใน เก้าสิบ วันก่อนใบสำคัญสิ้นอายุ ทั้งนี้ผู้ยื่นคำขอต้องแนบรายงานผลการวิเคราะห์วัตถุอันตรายฉบับใหม่มาประกอบการพิจารณาด้วย การขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายการในใบสำคัญการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตราย กรณีที่เป็นการขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงชื่อวัตถุอันตราย สูตรเคมี อัตราส่วน ลักษณะ และสูตรของวัตถุอันตรายจะไม่สามารถกระทำได้ กรมประมงมีหลักเกณฑ์การพิจารณารับขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายตามข้อมูลหลักฐานและเอกสารประกอบดังนี้ รายงานข้อมูลเพื่อการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายหรือเอกสารข้อมูลความปลอดภัยสารเคมี ประกอบด้วยข้อมูลสำคัญที่ใช้ในการพิจารณาความเป็นอันตรายของผลิตภัณฑ์ดังนี้ ข้อมูลเกี่ยวกับสารเคมีและบริษัทผู้ผลิตหรือจำหน่าย ข้อมูลระบุความเป็นอันตราย ส่วนประกอบและข้อมูลเกี่ยวกับส่วนผสม ข้อปฏิบัติในการใช้และการเก็บรักษา คุณสมบัติทางเคมีและกายภาพ ข้อมูลด้านพิษวิทยา ข้อมูลเชิงนิเวศ รายงานผลการวิเคราะห์วัตถุอันตราย โดยจะเป็นการรายงานผลวิเคราะห์สารสำคัญในผลิตภัณฑ์วัตถุอันตรายที่จะนำมาขึ้นทะเบียน โดยห้องปฏิบัติการที่จะทำการตรวจวิเคราะห์วัตถุอันตรายต้องเป็นหน่วยงานของรัฐที่เป็นส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน และมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ หรือหน่วยงานเอกชนผู้ให้บริการตรวจวิเคราะห์ที่ได้รับการรับรองความสามารถห้องปฏิบัติการ ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ เจ็ดศูนย์สองห้า ในขอบข่ายที่เกี่ยวข้องกับการตรวจวิเคราะห์วัตถุอันตราย รายงานวิเคราะห์ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ต้องมีค่าปริมาณสารสำคัญ และค่านั้นต้องอยู่ในเกณฑ์ค่าคลาดเคลื่อนที่กรมประมงกำหนด รายงานผลการทดสอบประสิทธิภาพและพิษตกค้าง ซึ่งจะต้องพิจารณาออกแบบการทดลองให้สอดคล้องกับประเภทการใช้งานของวัตถุอันตราย ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ผลิตภัณฑ์จุลชีพสำหรับปรับสภาพน้ำ อย่างน้อยต้องประกอบด้วย การทดลองหาประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ในการควบคุมสารอินทรีย์ การตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำ เช่น แอมโมเนีย ไนไตรท์ ระหว่างหรือหลังจากการใช้ผลิตภัณฑ์ สอง ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อบนพื้นผิว และอุปกรณ์ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ต้องประกอบด้วยการทดลองประสิทธิภาพ และระยะเวลาในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ประเภทต่างๆ สาม ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อในระบบน้ำ และผลิตภัณฑ์กำจัดศัตรูสัตว์น้ำ อย่างน้อยต้องประกอบด้วยการทดลองหาประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ในการฆ่าเชื้อ หรือกำจัดศัตรูสัตว์น้ำ การทดลองพิษเฉียบพลันของผลิตภัณฑ์ต่อสัตว์น้ำ การศึกษาระยะปลอดภัยต่อสัตว์น้ำหลังใช้ผลิตภัณฑ์ สี่ วัตถุดิบตั้งต้นที่จะนำมาผลิตผลิตภัณฑ์วัตถุอันตราย ไม่ต้องส่งรายงานผลการทดสอบประสิทธิภาพ ตัวอย่างเอกสารหรือภาพถ่ายแสดงลักษณะหีบห่อภาชนะบรรจุ ต้องแสดงรายละเอียดของลักษณะภาชนะบรรจุ พร้อมวัสดุที่ทำภาชนะบรรจุ และระบุปริมาณสุทธิของขนาดบรรจุต่างๆ ตามระบบเมตริก เช่น แกลลอนพลาสติก พี วี ซี ขนาดบรรจุ สองร้อย มิลลิลิตร ตัวอย่างฉลากอย่างน้อยต้องมีข้อความและเครื่องหมายดังต่อไปนี้ ชื่อสารสำคัญที่เป็นวัตถุอันตราย อัตราส่วนของสารสำคัญที่เป็นวัตถุอันตราย ชื่อทางการค้า ประโยชน์ วิธีใช้ คำเตือน หรือข้อควรระวัง วิธีเก็บรักษา วันหมดอายุการใช้ รูปสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตราย คำสัญญาณ และข้อความแสดงความเป็นอันตรายตามระบบสากล ทะเบียนวัตถุอันตรายในกรณีที่เป็นวัตถุอันตรายที่ต้องขึ้นทะเบียน ขนาดบรรจุ ชื่อ ที่ตั้ง และหมายเลขโทรศัพท์ของผู้นำเข้า ผู้ผลิต หรือผู้จัดจำหน่าย วันเดือนปีที่ผลิต กรณีหากไม่แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเป็นวัตถุอันตรายที่ต้องขึ้นทะเบียนหรือไม่ ผู้ประกอบการสามารถทำหนังสือหารือเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มาที่กลุ่มควบคุมวัตถุอันตรายและการค้าปัจจัยการผลิต โดยแสดงรายละเอียดของส่วนประกอบ และวัตถุประสงค์ในการนำไปใช้ให้ชัดเจน และแนบเอกสารประกอบดังนี้ หนึ่ง เอกสารแสดงความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ สอง ตัวอย่างฉลากของผลิตภัณฑ์ สาม ตัวอย่างหีบห่อบรรจุภัณฑ์ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มควบคุมวัตถุอันตรายและการค้าปัจจัยการผลิต โทร ศูนย์ สองห้าหกหนึ่ง สองสามเก้าศูนย์ อีเมล has dot fishimx at gmail dot com.